ป้าเป็นแม่บ้านห้างได้ 3,000 ก็ดีใจกลับบ้านแล้ว เผยคำพูดของพีเค จนโดนทัวร์ลง เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่สังคมโซเชียลได้ฟังแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจสำหรับคำพูดของพีเคปิยวัฒน์หลังอ่านข่าวคนข้ามถนนโดนรถชนบริเวณทางม้าลาย บอกเจ็บนิดเดียวแต่คุ้มได้ค่ายา 3,000 บาท ชาวเน็ตลั่นคิดแบบนี้ตรรกะไม่ได้เลย เหยียดคนจนเกินไปไหมจากกรณีเหตุบนท้องถนนมีรถยนต์คันหนึ่งกลับรถเลนซ้ายตอนที่รถคันอื่นกำลังติดไฟแดงก่อนพุ่งชนใส่หญิงที่ยืนอยู่ทางม้าลายจนล้มลงโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็มีรอยฟกช้ำบริเวณหัวเข่าส่วนคนขับที่เป็นชายชาวต่างชาติก็เข้ามาขอโทษซึ่งผู้บาดเจ็บไม่ได้พูดอะไรเพราะเจ็บมากต่อมามีคนเรียกรถฉุกเฉินมารับไปโรงพยาบาลแต่ผู้บาดเจ็บไม่อยากไปเพราะไม่ได้เป็นอะไรมากจึงขอค่ายาคู่กรณี 3,000 บาทแล้วก็แยกย้ายกันไป ล่าสุดในรายการแฉข่าวเช้าที่มีดีเจพีเคปิยวัฒน์และดีเจแนนรัชดาเป็นผู้ดำเนินรายการได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเล่าข่าวอีกครั้งโดยล่าสุดหญิงผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่าหลังจากนี้จะไปแจ้งความขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ไม่เคารพกฎจราจรอย่าขับมั่วๆถ้าชนคนแล้วเป็นอะไรขึ้นมามันจะแย่ไม่สมควรที่มาเลี้ยวกลับรถแบบนี้หลังเล่าข่าวจบดีเจพีเคถามกลับว่าผู้บาดเจ็บขอค่ายาคู่กรณีไป 3,000 บาทแล้วไม่ใช่หรือซึ่งดีเจแนนก็ตอบว่าใช่แต่ถึงอย่างไรก็ต้องมีค่าสินไหมหรือการชดเชยเยียวยามากกว่านี้ตามกฎหมายก่อนที่ดีเจพีเคจะพูดขึ้นมาอีกว่าก็คือป้าเขาได้ 3,000 เขาก็ดีใจกลับบ้านแล้วด้านดีเจแนนตอบกลับอีกว่าแต่จริงๆแล้วมันต้องไม่ใช่แค่นั้นไงพี่มันควรต้องรับผิดชอบมากกว่านั้นถ้ารถมีประกันหรืออะไรอย่างนี้ประกันก็ต้องมารับผิดชอบมาเคลียร์ขณะที่ดีเจพีเคแสดงความคิดเห็นว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งป้าเขาเป็นแม่บ้านห้างสรรพสินค้าที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมสมมุติถ้าไม่เจ็บอะไรมากหมายถึงว่าเจ็บเข่า2วันหายก็ได้ 3,000 แต่ดีเจแนนบอกว่าไม่คุ้มซึ่งดีเจพีเคก็ตอบกลับว่าแล้วแต่มุมมองของคนบางคน 3,000 ก็คือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ขณะที่ดีเจแนนได้กล่าวต่ออีกว่าแต่ว่าสำหรับกรณีนี้แนนว่าป้าคิดว่าไม่คุ้มหรอกเพราะว่าป้าเดินอยู่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ต้องมาเจ็บตัวด้านดีเจพีเคกล่าวต่ออีกว่าแต่ถ้าป้าเขาคิดว่าไม่คุ้มเขาไม่บอกขอค่ายาคู่กรณีแล้วก็แยกย้ายกันหรอกดีเจแนนตอบกลับอีกว่ามันก็ต้องรักษาป้าอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วมันควรจะเรียกร้องได้มากกว่านี้มันควรจะต้องได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ซึ่งดีเจพีเคก็บอกว่าถ้าเป็นพี่นะตอนโดนชนที่ข้ามอโศกเนี่ยเรียกทนายมา ทั้งนี้ก็มีแฟนรายการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ความคิดเห็นของ ดีเจพีเค ว่าตรรกะไม่ได้เลย รู้ได้อย่างไรว่าป้าดีใจ เหมือนเป็นการคิดแบบคนรวยไปหน่อย แถมยังเหยียดอาชีพอีกด้วย ที่ตัวเองเรียกทนาย ไม่ว่าใครก็ต้องได้รับความยุติธรรม และการชดเชยค่าเสียหายตามกฎหมายอย่างเท่าเทียม การต้องมาเจ็บตัวต่อให้ได้เงินกี่บาทก็ไม่คุ้มกันอยู่ดี ตอนชนอาจจะไม่เป็นไร แต่อาจจะมีผลตามมาภายหลังก็ได้ ยิ่งเป็นผู้สูงอายุก็ยิ่งมีความเสี่ยง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว .com